ดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับฝ้ายอีกแล้วนะคะ กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อนะคะ วันนี้ก็มีบอนสีนะคะ มาแบ่งปันว่าวันนี้มีน้องแกงส้มมาช่วยขายด้วยนะคะ ก็วันนี้มีมาไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมค่ะก็มีส่วนใหญ่อยู่ในกระถางห้าทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้มีมาประมาณสี่สิบกระถางน่าจะได้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ โทรมาหาฝ้ายได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะ หรือจะแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะคะ มีปลายทางทั่วประเทศเหมือนเดิม ซื้อครบ ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีแบบตะกร้าไปรษณีย์นะคะ ส่งด่วนให้เลย ถ้าไม่ครบ ห้าร้อย ก็ค่าส่งเพียง ห้าสิบ บาทเหมาๆเท่านั้นนะคะ แนะนำถ้าลูกค้าซื้อนะคะ ได้รับแล้วนะคะ ก็ไฟอยู่เพชรบูรณ์เนาะ ก็ไม่เกิน สาม วันนะคะ ประมาณนั้น ถ้าลูกค้าได้รับแล้ว แนะนำให้เปิดช่วงเย็นเลย หกโมงเย็น ห้าโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเอากระมังนะคะ หรือถาดอะค่ะ ใส่น้ำแช่ไว้นะคะ ก็ทิ้งไว้คืนนึงน้องจะกลับมาสดชื่นปกตินะ ท่านผู้ชมวันนี้มีทั้งไม้ด่างไม้ป้ายไม้กัดสีนะคะ ชื่นชอบต้นไหนโทรมาหาฝ้ายจับจองได้นะคะ ก็แต่ละสัปดาห์ฝ้ายจะขายนะคะ อยู่ในช่วงประมาณขายวันเสาร์ ก็ให้ท่านผู้ชมนะคะ โทรมาได้เลยวันเสาร์ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์น่าจะถึงได้ถึงประมาณ สิบโมงเช้านะคะ เพราะถ้าหลังจากนั้นนะฝ้ายจะเดินทางกลับไปที่ทำงานเนาะ แต่ก็ขายทุกสัปดาห์นะคะ ลูกค้าฝ้ายยังทำอยู่เรื่อยๆ อ่า ขยายพันธุ์อยู่เรื่อยๆนะคะ ถ้าสัปดาห์นี้ไม่ถูกใจ รอสัปดาห์หน้าก็ได้นะคะ เปิดกันที่ต้นแรกก่อนเลยนะคะ ตัวนี้มันมีแค่ต้นเดียว ลูกค้าชื่อว่าสาวเพชรบุรีนะคะ มันจะเป็นไม้ด่างนะคะ อยู่ในกระถางห้า ต้นไม่โตเท่าไหร่ เอาไป แปดสิบ บาทพอนะคะ นี่ค่ะ แปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะ มณีนารา ตัวนี้จะเป็นหน้าชมพูหน่อยนะคะ ตัวนี้กระถางละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ หนึ่งร้อย บาทยังไม่มีหน่อเนาะ ปกติไฟไข่หนึ่งร้อยสี่สิบก็จะมีหน่อแล้วนะคะ ต้นนี้นะคะ น้องคือสาวนครชัยศรี ติดไปกับรักเอย แล้วก็มีอาสีกัญจนาเจนหนึ่งนะคะ ต้นเล็กๆติดไปด้วย ได้ไปสามสายพันธุ์นะคะ ต้นนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะลูกค้า ต่อไปค่ะ เท้ารำไพตัวนี้รู้สึกจะมีสำรองอยู่นะ เท้ารำไพนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะลูกค้า ส่วนใหญ่บอนก็จะเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย นะคะ ชื่นชอบต้นไหนนะคะ ก็จองไปได้นะคะ ตัวนี้ชื่อพญาหงส์ ตัวนี้ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ลูกค้าเอาไป เก้าสิบ บาทนะคะ เก้าสิบ บาทเนาะ ตัวนี้ค่ะ ค่อยๆเติบโตนะคะ ตัวนี้จะเป็นมหาชัยไปคู่กับรัตนสินต้นเล็กๆนะคะ ตัวนี้เอาไป หนึ่งร้อย บาทนะคะ หนึ่งร้อย บาท ตัวนี้เจ้าสาวไปคู่กับเบญจรงค์ต้นกระจิตลิดมากเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็ไป อ่า หนึ่งร้อย บาทนะคะ มีแค่กระถางเดียวเนาะ ตัวนี้เรือนหลวง เรือนหลวงนะคะ ก็คือแก่ใบจะยิ่งกัดสีชมพูเป็นบอนเก่านะลูกค้า ตัวนี้ได้เป็นฟอร์มกอนะคะ สามต้นสี่ต้นเลยแหละในหนึ่งกอนะคะ ลูกค้าเอาไปขยายกระถางนะ ตัวนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ เรือนหลวง ต่อไปนะคะตัวนี้ รามสูรนะคะ รามสูรกำลังกัดสีตัวนี้ฝ้ายไม่แน่ใจอะไรติดไปด้วยนะคะ น่าจะเป็นเท้ากระบิลพรหมไม่ป้ายหรือเปล่า ตัวนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ รามสูรหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปสีกาญจนาภิเษกเจนหนึ่งค่ะ เจนหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นพื้นแดงนะคะ แล้วก็ อ่าจะแบบมีป้ายเขียวๆแบบนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ ตัวนี้มีสำรองลูกค้าค่ะ ช่วงนี้นะคะ ฝนตกเนาะอากาศก็สดชื่นนะคะ อากาศดี ต่อไปค่ะ บุษริน บุษรินนะคะ ลูกค้าจะเป็นหน้านี้นะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทถ้วนนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ บุษริน เดี๋ยวฝ้ายขออนุญาตไล่ไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ วันนี้ไม้มีไม่เยอะเท่าไหร่เนาะอ่ะตัวนี้นะคะคือเทพราชาค่ะ เป็นบอนกาบด่างแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ เทพราชาล้นๆเลยค่ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทนี่ อันนี้ผ่านมาแล้วนะคะ ประมาณนี้ สวยๆทั้งนั้นเลย ต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นอ่าเพชรจอมทองหน้าชมพูนะลูกค้าตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นหลวงปู่หิน หลวงปู่หินมีกระถางเดียวลูกค้าไปเก้าสิบบาทนะคะ เก้าสิบบาท ตัวนี้ริมขอบฟ้าค่ะ ริมขอบฟ้าตัวนี้นะ ลูกค้าเอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ริมขอบฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นนารีบุรพาค่ะ นารีบุรพา ลูกค้าเอาไปต้นละเก้าสิบบาทนะคะ มีสำรองเนาะ ยังไม่ล้นกระถางเท่าไซส์หนึ่งร้อย ต่อไปค่ะหนุมานประสานกายหนึ่งร้อยบาทค่ะ หนึ่งร้อยบาท ตัวนี้จะเป็นสีนครแผง คือเขาจะแผงแดงทั้งใบเลยค่ะลูกค้า ตัวนี้ลูกค้าเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทเส้นชัดๆเลย กวนอูฟอร์มกอค่ะ ตัวนี้ประมาณสามต้นในกระถางหนึ่งร้อยบาทค่ะ มีแค่ต้นเดียวนะ ตัวนี้จะเป็นหนุมานสืบมัคคาค่ะ ลูกค้าตัวนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นมหาราชเป็นไม้แยกหน่อค่ะหนึ่งร้อยบาทค่ะ ลูกค้าลูกค้าซื้อให้ครบห้าร้อยก็จะได้โปรส่งฟรีไปเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ครบไม่เป็นไรนะคะหนึ่งกระถางก็ขายนะคะ ตัวนี้ชายชนลูกค้า มีหน่อแล้วค่ะ ได้ไปหนึ่งต้นกับอีกหนึ่งหน่อนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ แต่ต้นไม่ใหญ่มากนะคะ แต่แดงนะคะน้องมีหน่อแล้ว ตัวนี้ค่ะวิจิตรจินดาหน้าชมพูนะคะหนึ่งร้อยบาทถ้วนนะคะ แล้วรู้สึกว่าจะมีหน้าแดงด้วย อืม หน้าแดง นี่ค่ะ หน้าแดงก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ หน้าแดงกับหน้าชมพู ต่อไปนางพลิ้วค่ะ นางพลิ้วเก้าสิบบาท อันนี้กิตติมาเจนจิลาค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ตัวนี้มีใครชอบไหมคะ อาจารย์คงเป็นไม้แบบไม้ค้างปีลูกค้าเนี่ยมันมีสองต้นในกระถางแบบนี้แต่ฝ้ายไม่รู้ว่าหัวจะเปื่อยหรือเปล่านะ ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะไซส์แม่พันธุ์ดิลูกค้าอาจารย์คงร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้นะคะจะเป็น นางสุชาดา ลูกค้าได้ไปสุชาดาหนึ่งต้น แล้วก็เท้าจตุรพักษ์หนึ่งต้นนะคะ ตัวนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ อันนี้องค์หญิงทอฝันมีแค่กระถางเดียวนะคะเก้าสิบบาทนะคะเก้าสิบบาท ต่อไปค่ะผ่าซ่อนแก้วลูกค้าผ่าซ่อนแก้วตัวนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ ตัวนี้ธิดาวาลินนะคะก็คือสาววาลินแผงป้ายนะคะสองต้นในกระถางหนึ่งร้อยบาทค่ะลูกค้าวันนี้มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ นี่ค่ะอู้ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไกล ยังไม่หมดนะลูกค้าลูกค้านี่ค่ะ ต่อไปนะคะตัวนี้จะเป็นเทวาสุวรรณนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะเทวาสุวรรณด่าง หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะเธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรงชอบที่เธอใจดีนะก็เลยชอบเอาใจเธอไปตลอดให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงลืมไม่ลง <laughs> เดี๋ยวลูกค้าต่อไปนะคะจะเป็นยักษ์ปักหลั่นไปคู่กับมัคควานรังสรรค์ตัวนี้ลูกค้ามัคควานหน่อออกแล้วนะคะหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ต่อไปมัคควานรังสรรค์ไปคู่กับอ่าในเมืองนะคะ ในเมืองตัวนี้หน้าชมพูนะคะแล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะน่าจะเป็นอ่า ราหูล้อมเพชรนะคะแต่ยังไม่เปิดหน้าเนาะลูกค้าหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ ต่อไปมณีนาราตัวนี้จะเป็นฟอร์มกอแต่จะเป็นพื้นเขียวด่างขาวตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ตัวนี้จะเป็นอาวิชุดาป้ายนะคะตัวนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อมานะคะลูกค้าตัวนี้จะเป็นกุเปลันนะคะกุเปลันรู้สึกจะมีสำรองอยู่นะลูกค้าตัวนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ ที่ไฟอ่าบอกราคาไปแล้วนะคะเหลือฝั่งนู้นเหลือนิดเดียวค่ะลูกค้าเหลือไม่เยอะนะคะตัวนี้จะเป็นนางสุชาดาค่ะลูกค้าเป็นฟอร์มกอเลยนะ ลูกค้าหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ ตัวนี้จะเป็น ค้าหงดารุณลูกค้าตัวนี้หงดารุณจะไปกับวิชุดาป้ายนะคะตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทกัดสีสวยๆต้นโตๆแบบนี้เลยนะคะตัวนี้จะเป็นอ่า สีมหาโพธิ์นะคะน้องไปคู่กับหักงวงอัยลาลูกค้าหักงวงอัยลามีหน่อขึ้นมาแล้วค่ะตัวนี้นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทลูกค้าสวยๆตัวนี้จะเป็นอ่าเรือสุพรรณหงส์ลูกค้าหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปจะเป็นชมพูทวีปสองต้นไปด้วยกันนะลูกค้าหนึ่งร้อยบาทนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นปีกกินนารีค่ะปีกกินนารีแปดสิบบาทนะคะสีมหาโพธิ์ตัวนี้แปดสิบบาทค่ะลูกค้า ตัวนี้จะเป็นหนุมานคลองเมืองแผงลูกค้าตัวนี้แปดสิบบาทนะคะ แล้วตัวนี้จะเป็นแววมายุรานะคะอุ้ยลูกค้าดูตะมูตะมีตะมะมากๆเลยนะคะหน้าชมพูมากเลยลูกค้าไปแปดสิบพอ แปดสิบบาทต่อไปหงสุวรรณนะคะหงสุวรรณกัดสีสวยๆนะบอนเก่านะคะใครแบบ อ่าสูญพันธุ์ไปแล้วลูกค้า <laughs> บ้านใครอะหายไปนะคะลองเอาไปเลี้ยงดูนะแปดสิบบาทค่ะ ตัวนี้จะเป็นอสงไขยกับ เก้าทับลูกค้าด่างสกิดเล็กมากสกิดน้อยมากลูกค้า อ่ะอสงไขยเอาไปเก้าสิบบาท ต่อไปนะคะ ไก่ทองประเสริฐ เอ๊ะเดี๋ยวนะคะ ขออภัย ตัวนี้น่าจะเป็นขุนศรีโคจคงไปคู่กับสุชาดาฟอร์มกอเกือบสามต้นนะคะ ตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ถัดออกมาตัวนี้คือเพชรพระอุมาฟอร์มกอลูกค้า ไม่ใช่ฟอร์มกอขออภัยมีหน่อนะคะ ตัวนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะหนุมานอมพระพาค่ะ ลูกค้าตัวนี้มีหน่อสวยๆนะคะหนึ่งร้อยบาท ตัวนี้จะเป็นสอนรักสอนรักน้องมีหน่อนะคะ ตัวนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ ลูกค้าสวยๆเลย ต่อมาค่ะไกลทองประเสริฐไปคู่กับปีกกินรีนะคะนี่ไกลทองประเสริฐป้ายนะคะ ใบมีตำหนิเล็กน้อยนะ แล้วน้องก็ไปคู่กับเออ มีรัตนสินจิตจิตไปด้วยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ต่อมาไกลทองประเสริฐนะ ตัวนี้จะเป็นสองต้นคู่ลูกค้าสวยนะ ตัวนี้สองต้นคู่ตัวโตเลยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทมีสำรองนะคะ คือใหญ่มากนะคะ ตัวนี้ ต่อไปค่ะยักษ์ปักหลั่นนะคะ ปิดท้ายกันด้วยยักษ์ปักหลั่น แล้วก็อ่า เป็นไก่ทองประเสริฐแผงค่ะ ลูกค้าเนี่ยจะแผงแดงทั้งใบแล้วก็ นี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นขุนศรีโคจคงเนาะเขากลับไปกลับมาลูกค้า ตัวนี้ร้อยยี่สิบบาทฟอร์มกอนะคะ ใหญ่ๆเลยลูกค้า เนาะถ้าชื่นชอบคลิปไหนเอ้ยถ้าชื่นชอบต้นไหน ก็โทรมาหาฝ้ายได้นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะลูกค้าอ่าถ้าสัปดาห์นี้ไม่ถูกใจเอาไว้สัปดาห์หน้าเนาะวันนี้จบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ